สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil Revelations 2 นะครับ และเราก็ยังอยู่กับแบร์รี่และนาตาเลียเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเราจะต้องเริ่มลงไปยังโรงงานในการวิจัยให้มากขึ้น เพราะตอนนี้เรามาเอาGas Security Level 2 ซึ่งก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพอได้ Level 2 เนี่ย มันจะพาเราไปที่ไหนกันต่อเนาะโอ้ my god โอ้โหไอ้ยา มาจากไหนกันครับเนี่ยโอ้ มาเปิดต้นเกมเลยเหรอ โอ้โห ตอนแรกก็แบบส่องแล้วไงว่าแบบไม่น่าจะมีมั้ง มีเต็มๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ตรงนี้ เลเวล2 ปิ้งปอง โอเค แล้วก็เปิดประตูเข้าไป ว้า
You must be exhausted, Natalia.
ว บางทีเธอจะเริ่มเหนื่อยแล้วนาตาเลียต้องการจะพักเบรกหรือเปล่า
I'm okay, Barry.
หนูโอเคค่ะแบรี่
Thanks anyway.
ขอบคุณมากเลยที่คุณเป็นห่วงหนูนะคะ ใช่ มันก็น่ากลัวอยู่หรอกนะ ทีนี้เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก่อน ตรงท่อนี้ก่อน ชึบ อุ้ย โล่งๆแบบนี้ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเอาซะเลยอะ โล่งๆแบบนี้เนี่ย ต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนอะ โอ้โห มีของเก็บมากมาย ไก่กอง ลิฟต์อยู่ตรงนั้น เช็คแป๊บ ชึบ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  ไม่น่ามีอะไรมั้ง แต่ว่าให้นาตาเลียเก็บบล็อกตรงนี้ก่อน ขอเช็คก่อนว่าแถวนี้มีอะไรปะ ปะโอ โอ้โห เพียบเลย อยู่กันเพียบเลยจ้า แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลิฟต์ตรงนี้ก่อน ปิ้ง ดูซิจะมีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย มีถังไฟด้วย โอ้ my god เต็มเต็มเลย เห็นอยู่นะ ยังไงครับ ตรงนั้นอะโอ้โห นี่นะ อุ๊ย โอ้ อุ๊ยยาแป๊บนึง โอ้โห คุณพี่ นี่นะเดี๋ยวก็ตรงไหน ตรงขาต่อ นี่แหละอุ้ย โอเค เรียบร้อย มีตัวไหนอีกไหมโอเค ไม่น่ามีแล้ว อุ้ย โอ้โห ด้านหลัง อยู่ไหนเรียบร้อยอุ้ย มาอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ เต็มเต็มโดนตบโดนตบเหรอไม่เน่ ยังไงครับโอ้ my god ตรงขา ขาเน้นๆไม่แน่
Just a little longer. Hang in there.
เอาละ อดทนไว้นะ รอแป๊บหนึ่ง ตรงนั้น เห็นเต็มๆ เห็นอยู่ โอ้ ชึบ นี่ ยังไง เอาละนาตาเลีย พร้อม พร้อมแล้วนะ โอ้โหอุ้ยตรงแขนอุ้ยอุ้ยโดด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 ชกสักทีหนึ่งเรียบร้อย ตรงแขนใช่ไหมหรือตรงหัว ตรงหัวนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห อุ้ยยา นั่นมัน ตัวอะไรนะนี่เน่ ยังไงนี่ ยังมาอีกแล้วเหรอ กันงั้นเหรอ ฮะ มาครับมาครับแน่จริงก็มา นี่ ยังไงซูมอีกทีหนึ่ง ซูมเข้าให้ เละไหม เละเถอะ หมดหรือยัง หมดแล้วมั้ง ลิฟต์ก็มาแล้วด้วยหรือเปล่า เอ๋ เอ มีตัวอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วเอาละ ดูเหมือนว่า เดี๋ยวโพสต์ตัวนั้นถูกกำจัดหมดแล้วปลดล็อกทุกประตูได้โอเค ก็ถือว่า ใช้ได้เอาไปกันเถอะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ my god เอาละครับงั้นเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างกันนิดนึง มันก็เอาเรื่องอยู่ โอเค แล้วก็ลงมาก่อนลงมาลงมาลงมา ลงมายาวๆ ข้างล่างนี้จะมีอะไรหรือเปล่า น่าสนใจน่าสนใจตรงที่ว่าเฮ้ย เดี๋ยว นาตาเลียมองไปที่กำไล กำไลนาตาเลียสีแดง อันนี้แหละคือปัญหา
The song.
บทเพลงนั้น โอ้ได้ยินด้วยเหรอเธอรู้ใช่ไหม
I know I don't like it.
หนูรู้แต่หนูไม่ชอบเพลงแบบนี้เลยค่ะ เพลงอะไรกัน What happened บทเพลงนี้ กำลังขับขาน แต่ไฟนั้น จริงหรือหลอก บอกฉันมาที จริงหรือหลอก บอกฉันที มีอะไรไหมแถวนี้ แน่นอนว่าฉันน่ะเป็นตัวจริง แต่คนที่เป็นตัวปลอมอย่างแกจะต้องตาย และแกจะต้องตายแกเป็นตัวที่ผิดพลาดนาตาเลีย เดี๋ยวนะ นี้ น่าจะต้องคลานปะ อ่ะดูก่อนไม่ได้ไหม น่าจะได้ก็นึกว่าแบบให้ยิงแล้วแบบ มันจะพังเฮ้ย ตกใจหมด โอเค แล้วก็อันนั้นมัน เฮ้ย อะไรอ่ะ ลอตตี้ นี่แกทำอะไรลอตตี้เพื่อนของฉัน ลอตตี้เป็นเพื่อนของฉันนะ โอ้ my god
Why, Alex? What have you got against her?
ไม่อเล็กซ์ ทำไมถึง ต้องต่อสู้และจะกำจัดนาตาเลียได้ล่ะ จริง หรือหรอ แกได้ปฏิเสธในสิ่งที่ ฉันให้ที่เป็นตัวตนของแก แกได้ปฏิเสธความสัจจะของแก เจ้าตัวที่ผิดพลาด แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างและส่วนเอกสารฉบับนี้ก็คือความเกลียดชังต่อนาตาเลียนั่นเอง ฉันรอดมาได้แน่นอนว่าการหนีของฉันไม่ใช่ความตายและฉันเองเนี่ยก็ไม่อยากจะโทษใครนอกจากตัวเองตอนที่ฉันรู้สึกถึงจุดที่มันต้อง รู้แล้วล่ะว่าตัวไหนต้องไปต่อดูเหมือนว่าความคิดของฉันน่ะก็ได้แวบหายไปเกี่ยวกับโลกใบนี้ที่เกี่ยวข้องดูเหมือนฉันผู้คนทุกคน ก็หายตัวไปฉันรู้สึกว่ากลัวแล้ว มันช่างน่าสงสารอะไรแบบนี้ไวรัสที่อยู่ในตัวฉันมันกำลังย่อยสลายร่างกายของฉันให้เหมือนกับคนตายแล้วก็กำลังปกป้องฉันจากความตายด้วยหรือเปล่าฉันได้กลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆฉันไม่สามารถที่จะเห็นตัวเองแบบนี้ได้เลยนี่มันไม่ใช่ฉันเจ้าสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจแบบนี้ และ อีก ทางหนึ่งตัวตนของฉันอีกทางหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาภาชนะที่ฉันได้ ถ่ายทอดทุกสิ่งอย่างที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเข้าไปยังภาชนะนั้น ฉันไม่สามารถให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ฉันไม่ยอมรับ เธอนั่นแหละตัวภาชนะที่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดและตอนนี้เธอก็มองมาที่ฉันแล้วก็จู่ๆก็หัวเราะในสิ่งที่ฉันน่าเกลียดแบบนี้คือนาตาเลียนั่นหรอแล้วทำไมฉันได้กลายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดล่ะฉันก็เป็นฉันแต่ตอนนี้ไม่ใช่ฉันฉันตื่นขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองแต่หลังจากนั้นเนี่ย เธอคนนั้นก็ได้ตื่นมากลายเป็นฉันแทนซึ่งทั้งสองเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องจริงไม่มีทางหรอกนะ ทางเดียวที่มันจะเป็นไปได้คือตัวจริงของฉันก็คือแค่คนเดียวฉันก็คือฉัน ฉันจะไม่ให้ใครเป็นตัวของฉันอีกต่อไป และเธอคนนั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเธอคนนั้นมันเป็นเรื่องที่ตลกเกินไปนั่นแหละทำไมฉันถึงไม่อนุญาตให้เธอได้ตื่นขึ้นมาดังนั้นเธอต้องถูกกำจัด คือพูดง่ายๆนะท้ายสรุปคือตัวของนาตาเลียเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่อเล็กเวสเกอร์จะถ่ายไปยังร่างกายและจิตใจตรงนั้นเพื่อที่ว่าให้ตัวของอเล็กเวสเกอร์ ที่อยู่ในร่างผู้ใหญ่อะ ไปอยู่ร่างของนาตาเลียแล้วก็นาตาเลียก็จะหายไปกลายเป็นอเล็กเวสเกอร์ที่อยู่ร่างเด็กทันทีเลยแต่ทีนี้มันมีหน้า4อยู่มั้ง และฉันคือฉันเป็นคนเดียวที่เป็นสิ่งที่เป็นจริงฉันจะ ใช้สิ่งที่น่ารังเกียจ ตรงนั้นก็คือตำนานบทสุดท้ายของอัลเบิร์ตเวสเกอร์น่าจะเป็นอูโรบรอสและฉันเนี่ยสามารถทนทานต่อความเจ็บปวดได้มากกว่าคนในเกาะแห่งนี้ด้วยอูโรบรอสแน่นอนว่าเธอจะต้องถูกชำระเธอจะต้องรู้จักคำว่ากลัวและเธอจะต้องโอบกอดความตายที่หนาวเหน็บนาตาเลียและหลังจากนั้นเมื่อตอนที่แกตายฉันจะยึดร่างของแกและฉันจะกลายเป็นตัวตนของฉันนาตาเลียแกต้องตาย จริงหรือหรอกจริงหรือหรอกฉันไม่รู้แต่ฉันรู้แต่ว่าแกเนี่ยมันป่วนแล้วนะ มันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วเอาละเก็บกระสุนอะไรให้เรียบร้อยสมุนไพรนาตาเลีย ร่างกายของแกมันเป็นของฉัน แล้วไง จงหายไปซะเจ้าตัวที่ผิดพลาด คืออยากจะอยู่ยงคงกระพันอะ แต่ก็นะ พลาดเองนาตาเลีย ยังไง เธอยังจะโหยหวนอยู่งั้นเหรอ เอาละโอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยประตูนี้นี่มันเปิดเข้าไปแล้วนะ เอาละ และนี่ น่าจะเป็นวัคซีน โอ้สีชมพูนี่คืออะไรกัน ฉันจะสามารถกำจัดแกได้และทำลายแกได้ ฉันจะต้องทำลายแก เอ้า ฉีดไวรัสเข้าไปเลยเหรอ โอ้ my god นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย Alex Wesker เวสเกอร์ เฮ้ย แย่แบรี่ นาตาเลีย นาตาเลีย อย่าได้ทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่านายรู้สึกยังไงอัลเบิร์ต มันยังไม่เพียงพอที่จะมีชีวิตต่อได้ ฉันจะต้องก้าวข้ามการมีชีวิตอยู่อะไรแบบนี้ ไปมากกว่านั้น แต่ไงดีเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย โอ้แย่แล้ว ไอ้ยา เห็นจุดอ่อนแล้วอันนั้นจะเป็นใจกลางของอูโรบรอสนั่นเอง โอ้ โห เธอเหวี่ยงรุนแรงมากนาตาเลียอยู่หลังแบรี่ไว้
Holy fuck.
บ้าเอ้ย
You can't have her!
แกไม่มีทางที่จะได้ชิงนาตาเลียไปหรอก เวสเกอร์ เดี๋ยวยังไงดีอันนี้ไปไหนล่ะหนีไปไหนล่ะหนีไปไหนเรามาสู้กันก่อน อย่าเพิ่งหนีไป แต่ตอนนี้แหละ โอ้โห มีโดนเปียโนหลังหนึ่งเปียโนเขาเรียกว่าหลังนะทุกคนอันนี้ก็กระสุนไรเฟิลเก็บไปต้องได้ใช้ ตอนนี้อันนาตาเลียยังวิ่งตามเรามาอีกเหรอเนี่ย หนูไปหาที่ซ่อนกันไหม อันตรายมากเลยนะ นาตาเลีย เช็คหน่อยว่า เวสเกอร์อยู่ไหนหรือเปล่าเช็คได้ไหม เช็คไม่ได้แฮะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา มาตรงนี้ก่อนเฮ้ย เหมือนจะ เห็นอะไรบางอย่าง ไต่ลงมาปะ ไม่มีเลยเหรอ คือเขาหนีไปตามท่อไงประเด็นอะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอยู่ท่อไหน
Why do you hate her so much?
เสียงใกล้มาก ทำไมถึงเกลียด นาตาเลียขนาดนั้น ยังไงดี ยังไงครับ มาเลย ชึบโอเควิ่งก่อน เฮ้ยยุบ โอ้โห ยังไงยังไงยังไงล่ะเอาวิ่งสิวิ่งสิ เฮ้ยโอ้จะตบเหรอ จะตบเหรอจะตบเหรอฮะเฮ้ยโอ้ยเต็มเต็ม ทำไมเราไม่หลบล่ะแกเป็นสิ่งที่ผิดพลาดเอ้ย เอ้ยเต็มเต็ม ยังไง เอาละแล้วก็ยิงเข้าไปอย่าเพิ่งตบนาตาเลีย อย่า แล้วก็ ยังไงล่ะ ตรงไหน นี่แน่จุดอ่อนยังไม่ออกมาทุกคน จะตบเหรอตบน้องเหรอ ตบน้องเหรอไม่แน่ ยังไง มาแล้ว จุดอ่อนอยู่ตรงนั้น เฮ้ยนี่แน่ยิงเข้าไป ย้ำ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 รัวๆ โอเค แน่นอนความกลัวมันได้ปิดกั้นฉันเอาไว้อยู่ในร่างกายแบบนี้ ร่างกายที่ฉันไม่อยากจะไปเลย ยังไง โอเค ยังไงครับ โอ้ร่วงแล้ว จบไหมแต่ต้องจบกับฉันแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวงานเข้าแล้ว เฮ้ยนาตาเลีย อย่าทำอะไรเด็ดขาดละ เอายังไงดีเนี่ยแบลลี่ลุกไหวไหม แย่แล้ว ยังไงดี แบลลี่ยังลุกไหวอยู่หรือเปล่าแต่นาตาเลียกำลังจะโดนแล้วนะ แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนไหวไหมแบลลี่อึดใจ อึดใจไว้ก่อน อย่าให้ Alex Wesker ทำแผนสำเร็จ แกจะต้องเป็นของฉันและแกจะต้องตายนาตาเลียอุ้ย อุ้ย อุ้ยใครยิงมาโอ้โหยิงรัวยิงรัวมากโอ้โห หมดแม็กเลย โอ้มีคนมาช่วยพอดีเลยคนนั้นก็คือ ใครกัน ฮะ โอ้ my god มุยล่า เธอรอด โมล่า ลูกพ่อ เฮ้ย รอดมาได้อะเทพมากเลยอะ
You did all this for me?
ทำสิ่งนี้เพื่อหนูเหรอคะคุณพ่อ
Yeah.
ใช่
Sorry it took
ขอโทษ ด้วยสำหรับครึ่งปีที่ผ่านมานะ
Fucking technology.
ไอเทคโนโลยีเฮงซวยอันนั้นน่ะ
Suck it right up the ass.
<laughs> นี่แหละสมกับเป็นพ่อหนูจริงๆเลยนะคะ แต่ด้านหลังอะด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ my god แย่แล้ว โอ้โห วิ่งเข้าไปในมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณพ่อนาตาเลียวิ่งมาก่อน เอาละวิ่งเข้าไปก่อน เอาละโอ้โห แย่แล้วเอาละวิ่ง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 แล้วหนึ่งวิ่งแล้วหนึ่ง โอเคยังไงดีเอา หน้าผา แล้วยังไง จะกระโดดลงไปก็ไม่ได้นะ
Oh,
โอ้ไม่เอานะเอาพอลูกคิดแล้วหนึ่งแต่ด้านหลังอะด้านหลังอะนั่นไงมันมาแล้วโอ้โห น่ากลัวกว่าเดิมอีก เอาไงดี พ่อคะ โอ้ จังหวะอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้และนั่นก็คือ ใครเอ่ย แคลร์
This.
โอเวอร์ซีงั้นเหรอนั้นแกจะต้องเจอสิ่งนี้หน่อยแล้วกันนี่แน่กระสุนหนึ่งนัดเต็มเต็ม อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละค่ะเอาเลยขึ้นมาขึ้นมาให้หมด เอาละเราเดินขึ้นไปก่อนหมวยล่าขึ้นไปหมวยล่า
Moira, I'm so sorry.
ฉันขอโทษดี นะ
You were in trouble.
ที่ทำให้เธอมีปัญหาและเธอก็กลับมาด้วยเฮลิคอปเตอร์กับปืน sniper เหรอนั่นมันเท่มากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเธออย่าเพิ่งขอโทษฉันเลยต้องขอบคุณมากกว่า เฮ้ยยังอยู่อีก โอ้ god แล้วยังไงดี
Let me take
ให้ฉันดูแลและจัดการตรงนี้เถอะนะ โอ้ยยา เอาแล้วแบลลี่สุดเท่พร้อมแล้ว
Are you sure you don't need me, Barry?
มั่นใจใช่ไหมว่าไม่ต้องการหนูอะ
Dad.
แบลลี่หนูหมายถึงพ่อค่ะ
I'll always need you.
แน่นอนว่าพ่อต้องการลูกอยู่เสมอแต่ตอนนี้
But for now, I have this.
พ่อมีสิ่งนี้อยู่ นี่ยังไงพ่อพร้อม
I'll cover you from the chopper!
เดี๋ยวฉันจะปกป้องคุณจากเฮลิคอปเตอร์นี้เองได้เลยค่ะ มาตอนนี้ทั้งแคลร์ทั้งแบรี่พร้อมแล้ว โอ้โห ร่างนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนักดังนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า
God.
พระเจ้าช่วยดูเธอสิ
Come at me, Sheep.
มาเถอะมาเลยเวสเกอร์แล้วไงเอ้ย โดนแล้วเอาแล้วแบรี่เริ่มสู้ขึ้นแล้วแบรี่
Bring her closer! I'll try to pick her
พาเธอมาใกล้ๆนิดนึงฉันจะได้จัดการเธอได้เลยครับ มาแล้ว แล้วยังไงดีเอาละ
I'm putting you and your goddamn family in the
เอาละ มาจัดการให้ด้วยแล้วกันนะ ได้ เลย
Stay away from her, Barry! I'll cover you!
ไปหาจากแบรี่เดี๋ยวนี้นะ นี่แน่ ไงเอ้ย ไปไหนแล้วล่ะ นี่ แล้วก็ ตรงไหนอีกโอ๊ย ไม่โดน อ่าฮะ นี่เนี่ยอุ๊ยนี่เฮ้ย แบรี่เข้าไปข้างในแล้ว เอาไงดี โอ้โหเฮ้ยเจาะเต็ม เอาละเดี๋ยวขอรอแป๊บนึงนะ
Roger that!
แป๊บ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 โอ้โห โอ้ยอย่า เต็มแป๊บนึงแป๊บนึง มันก็ดุเกินไปอุ๊ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละอย่าเพิ่งตายนะพ่อรอแป๊บหนึ่งโอเค งั้นมาแล้ว นี่แน่ แต่ว่าเราเห็น ถังแก๊ส โอเค อ่ะกระสุนหมดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยนี่แน่ร้อนร้อนลุ่มร้อนร้อนไหม ร้อนไหมล่ะฮะ ร้อนหรือเปล่า แล้วไงดี วิ่งไปหาแบรี่เหรอ เฮ้ยนี่แน่ นี่แล้วก็จากนั้น ตรงนั้นอุ้ยอ้าวไม่ทันละไม่ทันละแบรี่วิ่งเข้าไปแล้วขอสลับตัวก่อนโอเคแล้วก็จากนั้นหุย หุยโอ้ย พ่ออย่าเพิ่งไปอะไรไปแป๊บนึงนะหุย แป๊บนึง รัวเกิน โอ้โห แล้วก็ทางตันด้วยอ่ะ ยังไงดีล่ะครับ โอเค โอ้โหโอ้โห วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เอาละออกมาด้านนอกแล้ว แค่เร็วเข้า ยังไง อุ้ย นี่แน่ หวังว่าจะไม่ร้องไห้อีกนะ ยังไงครับ เอาละแป๊บนึงแบรี่แป๊บนึงโอ้โหอุ้ย อุ้ย แพ้ แล้วปืนใหญ่ยันหนึ่งไหนใช้มาเลยสิอ๋อ ได้เลย ฉันเห็นแล้วล่ะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ้าว ไปไหนแล้วล่ะอ๋อตรงนู้นนี่แน่
Time to put an end to this!
ได้เวลาจบแล้วนี่แน่
Hold on, you two!
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
Things are gonna get bumpy!
ยิงเข้าไปโอ๊ยไม่โดนเอาใหม่อีกรอบนึง โอเค วิ่งไปก่อน วิ่งไปตรงนี้แป๊บนึง ชึบ โอ้ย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 โดนจับโอ้ยโดนจับ โดนจับโอ้โหแป๊บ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 โอเค อ่ะเติมตานิดนึง อยากจะตามมาอีกเอาละเห็นแล้ว ยังไงครับ เอ้ย โดนไหมน่ะโดนแบรี่ด้วยประเด็นน่ะ เอาละ เอา RPG นี้ไปกินซะ Alex Wesker แกจบแล้ว โอ้นั่นมันอะไรกัน โอ้ พวกแก เป็นยังไง ได้จบตำนานของตระกูลเวสเกอร์อย่างเป็นทางการ เละเลย ตุ้ม ในที่สุด ชัยชนะก็เป็นของพวกเรา และ คุณลุงแบรี่นี่ยังเท่เหมือนเดิม เท่แบบเท่ระเบิดเลยอะ
Look, Moira.
นะมอยล่า
I know I should have let you have your space.
พ่อรู้ว่าพ่อ ควรจะต้องให้พื้นที่สำหรับลูกในการพูดคุยด้วย
It's okay. I gave you plenty of reasons to worry.
ไม่เป็นหรอกพ่อ หนูก็มีเหตุผลที่ต้องกังวลอะไรต่างๆมากมายแต่ดูเหมือนว่าเธอเอง
You held your own out there, Moira.
Of course she did.
ก็สามารถ ผ่านมันไปได้แน่นอนว่าเธอทำได้เพราะเธอเองก็เป็นคนในตระกูลเบอร์ตันที่สามารถผ่านได้ทุกอย่างไงล่ะแคลร์
She's a fucking Burton.
ส่วนน้องนาตาเลียนั้นก็ ปลอดภัยแต่เด็กไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้จริงๆนะ
Anyway,
แล้ว ก็ตาม
let's let these guys come in and clean up.
ปล่อย ให้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมาจัดการทำความสะอาดพื้นที่เหล่านี้แล้วกัน
So,
เอาล่ะ
what are you gonna do now, Barry?
แล้วคุณจะทำอะไรต่อหรอแบรี่
I'm gonna go back to being a father.
ก็จะกลับไปทำหน้าที่ทีเนี่ยฐานะเป็นพ่อไง รับนาตาเลียเป็นลูกบุญธรรมไปแล้วหนึ่ง ก็คือ มีลูก3คนแล้วนะมีโมยล่ามีพอลลี่แล้วก็มีนาตาเลีย แต่ก็นาตาเลียก็คือแบบอยู่อย่างโดดเดี่ยวมานานแล้วไงเพราะว่าเธอเองก็เจอเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เทรากิเกียด้วย ส่วนเกาะนั้น ก็ต้องทำการกวาดล้างให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นซะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Resident Evil Revelation หรือว่าถ้าเกิดทุกคนจะเห็นก็คือจะเป็น Biohazard Revelation 2 เองก็สำหรับในส่วนของภาคนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยก็จะมีแบรี่ที่ไม่เจอกันมานานส่วนของแคลร์ไม่เจอกันมานานแล้วถ้าเกิดจะให้สรุปกันสั้นๆง่ายๆคือก็เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เจอกับไวรัสที่ มันจะรุนแรงมากขึ้นอยู่ความกลัวโดยพัฒนาโดย Alex Wesker นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าตัวของ Alex Wesker นั้นก็ต้องการที่จะสร้างร่างใหม่ที่ยังเป็นเด็กเพื่อที่ว่าเธอเนี่ยได้สามารถอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับว่าถ้าฉันกำลังจะตายฉันก็สามารถถ่ายโอนตัวเองเนี่ยไปยังอีกร่างคนคนหนึ่งก็ได้นั่นก็คือนาตาเลียที่มีความเหมาะสมและเธอเนี่ยสามารถต้านทานความกลัวนั้นได้เพราะว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่รอดมาจากโศกนาฏกรรมของเทรากิเกียในRevelation ภาคที่1เองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของเนื้อหาภาคนี้ก็ถือว่าโอเคมันทำให้เราเห็นในส่วนเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงซึ่ง ก็ ทำให้เรื่องราวของตระกูลเวสเกอร์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สิ่งที่อยากจะฝากทุกคนเลยอีกอันหนึ่งก็คือเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของระหว่างพ่อกับลูกเนาะที่ค่อนข้างจะไม่ดีสักเท่าไหร่ระหว่างตัวของแบรี่กับโมยรันเองแนะนำว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้อง พูดคุยกันอย่างดีๆพูดคุยกันด้วยเหตุผลนิดนึงคืออย่าแบบเอาอารมณ์นำเพราะถ้าอารมณ์นำปุ๊บอะมันจะเป็นอะไรที่ บอกเลยนะครอบครัวแตกหักได้เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรต่างๆเกิดขึ้นในครอบครัว หันหน้าคุยกัน วางอารมณ์จริงเอาไว้ก่อนคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็อย่างที่สองเนาะด้วยความที่แบรี่ทำงานทางด้านนี้พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันอันตรายอ่ะพยายามเก็บห่างไว้มือเด็กอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เขาพยายามเตือนอยู่เสมอเพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ไงว่าแบบเด็กจะไปหยิบจับอะไรเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็น safety ง่ายๆแต่ ถ้าเราละเลยไปมันก็อาจจะเกิดผลอันตรายที่เกิดขึ้นกับพอลลี่ได้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยติดตามตัวเกม Resident Evil Revelation ภาค 2 มาตลอดส่วนเกมต่อไปนั้นจะเป็นเกมอะไรรอติดตามชมได้เลยนะครับ เอาละตอนนี้ก็เป็นน่าจะทางด่วนนะทุกคน เขียน star ด้วยและนี่น่าจะเป็นแคลร์โอ้เขาอยู่ที่ประเทศจีนใช่หรือเปล่า
So he's in China now?
นั่นก็โอเคแล้ว
Yeah. Well, tell Pierce to look after him.
ใช่ เดี๋ยวฉันจะบอกเพียสว่าให้ไปดูแลเขานิดนึง น่าจะพูดถึงคริสหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนั้นน่าจะกล่องของขวัญ โลกคริสไปจีนอยู่ช่วงภาค 6หรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นช่วงตอนที่แบบคริสไปจัดการเอดาตัวปลอมเปล่า
Claire will be here any minute.
พ่อคะ เก็บอุปกรณ์เล่นแล้วยังหนูจะได้ไป พูดคุยกับคนอื่นต่อ ขอโทษด้วยเฮ้ยพอลลี่เห็นเสื้อแจ็คเก็ตหรือเปล่าหนูจะดูแล น้องด้วยตาเลียอยู่ด้านบนหรือเปล่าลงมาข้างเร็วมีอาหารพร้อมแล้ว โอ้นาตาเลียกำลังอ่านหนังสืออยู่
A cage went in search of a bird.
กรงขัง นั้นเคยเป็นกรงขัง นกเอาไว้แต่ตอนนี้
And now
นกได้หายออกไปจากกรงขังนั้น
the bird is gone.
แล้ว
The bird
เบอร์นกตัวนั้นก็ได้เปลี่ยนไป
has changed.
เฮ้ย เดี๋ยว ยิ้มแบบนี้โอ้ my god